ก็พอบ้านใครบอกมุ้งอยู่ที่บ้านหลังมันเก่าผ้าปูที่นอนผืนมันเก่าเสื้อผ้านักเรียนเปิดเปื้อนน้ำหมึกน้ำหมากยางกุ้ยยางไม้ใส่กองเล็บจะเนี้ยตัวเล็บจะตาย
แย่ยอดตกเลยนะพี่
บ้านใครมีกองกัว
อืม
หนักหนัก
กองมีหนุนก็ขึ้นเสาผ้าปู
ไม่ไม่มีคนเหรอ
ไหนอะ
เขียวเหลืองเอาน้ำเหลือ
ไม่มีคนเหรอ
ก็เล่นปิดด่านอย่างนี้นะก็
จากผ้าเทใส่กองกัวกองมีหนุนบ้านใครมีเลือดไม่อาย
มันก็ขึ้นมาไม่ได้เอาไม่ได้เลยนะพี่ขาย
อยู่ตามร่องกระดาน เราเห็นหมดอ่ะ
เออ
กลับกลายมาเป็นอย่างนี้หนักเลยว่ะพี่
กดไลน์ตามโฆษณาช่วงหน้าดูโมเจอาครับอ่ะเดินเอากระดูก
ไม่ได้เลย
ขายไปได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไปเก็บตังค์ใส่ฮะใครอยากได้กระดูกนี่
ปกติเคยขายของได้ดีละสี่ห้าหมื่นวันนี้ได้พันห้ายังไม่คุ้มค่าน้ำมันเลยพี่
ไม่ต้องมาซื้อกับผมก็เอานะอันนี้ผมมาโฆษณาให้เขา ถ้าอยากจะได้อดใจ แต่ก้อนเล็กๆนี่แพงเลยนะก้อนละยี่สิบห้าบาทเองครับโฆษณาแค่นี้แต่พี่ได้ละร้อยหนึ่งอ่ะดูงู
เป็นปัญหามาจากอะไรครับ
แม่เบี้ยสวยเลยแผ่แม่เบี้ยนี่สวยเลยเห็นไหม
หนึ่งมาจากที่เขาเอาเขมรกลับบ้านไง
เออตัวนี้แผ่แม่เบี้ยแล้วสวยจัดตายนะพี่นะหยิบจงอางพี่
แล้วก็เขาไม่เปิดด่านให้ขึ้นมาเพราะว่าเขาต้องให้เขมรไปทำบัตร
ของแท้นะยีราทางเหลืองอ่ะเอาแค่นี้ก็แล้วกันเนาะอ่ะจงอางผมว่าปล่อยให้ดูแล้ว
คนงานที่บ้านก็ต้องส่งกลับคืนหมด ไม่งั้นก็กลัวโดนจับโดนปรับโดนอะไรไปอย่างนี้นะ
แล้วเป็นมานานยัง
เป็นตั้งแต่เขา
เออคนมันน้อยฮะผมไม่รู้จะเล่นยังไงอ่ะแทนเอาจงอางลงลำเลยฮะพอลงมาเลงพี่เป็นผมจะขาด
นโยบายของทางนี้ออกมาไงนโยบายของนายกใหม่ออกมาเขาก็เลยเป็นมาเลย เป็น
บ้างตั้งแต่ปิดด่าน
โอ้ย ครับขายไม่ได้ครับ <laughs> แค่นั้นครับ
เออ มันเป็นยังไงอ่ะ
เอามันมีกระเหม็นครับ
อืม
ถูกไหมล่ะครับ มีเหม็นเยอะมันก็ขายได้ครับ
คนหายไปเยอะไหมครับ คนหายไปเยอะไหม
สวัสดีครับ เออ
เออหลังจากที่เขาปิดด่านแล้วเขมรเข้ามาน้อยเนี่ยมันมีผลไหม
มีผลอย่างมากเลยครับมัน
อืมมันเป็นไง
ผมมาสองรอบนี่มันจะ
ครับ
ของผมจะเสียหายเยอะ
เออ
ก่อนที่ผมจะมาผมก็โทรถามว่า
เออ
เขาก็บอกว่ามันจะขึ้นมา เขาก็ไม่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคนที่เขาจัด อ่าเนี่ยจัดแต่ จัดตลาดนัดเนี่ย
เออมันลดลงไปเยอะไหมยอดขาย
เยอะครับ
จากไหนเท่าไหร่
เยอะผมมาจากอำเภอเสิงสางครับ
เออเคยได้เท่าไหร่
ก็เคยได้สองพันห้าสามพันคือของผมก็เอามาไม่เยอะหรอก
อืม เออวันนี้ได้
วันนี้ได้
ค่าน้ำมันก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่าน้ำมันเลยครับ
ขายมาเข้าปีที่สองแล้ว แต่แต่ก่อนเนี่ยได้วันละหมื่นแต่ทุกวันนี้วันละห้าร้อยยังไม่ได้เลย ตลาดนี่ซบเซาไปเยอะ
อืม
เขมรไม่ไม่ไม่ปล่อยให้เขมรออกมา
อยากให้แก้ไงฮะ
อยากให้แก้ให้เขมรออกมาเหมือนเดิม อยากให้ขายได้เหมือนเดิม ให้แบบ คลึกครื้นเหมือนเดิมอ่ะ
ไปยังไงมายังไง ไม่แข็งแรงแค่เดินมาตั้งไกล
อืม แล้วอยากให้เขาเปิดด่าน
ก็อยากให้เปิดนะครับ
อืม
ก็เราก็ได้ขายให้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านกันซื้อของเราไปขาย ครับอย่างเงี้ยครับผม
เหรอ
ครับผม
ถ้าด่านเปิดนะ
ถ้าด่านเปิดก็สะดวกครับผม เนี่ยครับ